ผอ.ททท.เผยปัญหานักท่องเที่ยวอิสราเอลไม่กระทบการท่องเที่ยวปาย ผู้อำนวยการททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนเผยกระแสปัญหานักท่องเที่ยวอิสราเอลโบสถ์ไม่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวปายระบุชุมชนสะท้อนปัญหาเพื่อแก้ไขที่ถูกจุดส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวปายให้มีมาตรฐานการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นในอนาคต จากกรณีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโบสถ์หลังโรงพักปายหลังมีการแชร์ภาพที่อ้างว่ามีกลุ่มชาวอิสราเอลสร้างสถานที่พิธีกรรมทางศาสนาในโบสถ์หลังโรงพักปายและระบุว่าอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงจนมีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบอ่านข่าวเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโบสถ์ในอำเภอปายผลักดันสี่นักดนตรีไม่มีใบอนุญาตทำงานกลับประเทศ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีภานุวัฒน์ขัดนาคผู้อำนวยการททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนเปิดเผยกับสื่อมวลชนในพื้นที่กรณีปัญหาอำเภอปายที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ว่าที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงในจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบด้วยตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่ฮ่องสอนฝ่ายปกครองและหน่วยเฉพาะกิจสิงห์นาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมรับทราบสถานการณ์กรณีมีสื่อโซเชียลและสื่ออิสราเอลเผยแพร่กรณีพื้นที่ อำเภอปายมีชาวอิสราเอลที่ร่วมการสู้รบสงครามในเขตกาซาปาเลสไตน์และเลบานอนย้ายมาตั้งถิ่นฐานในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและสร้างปัญหาให้พี่น้องในชุมชนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั้น จากกระแสปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปายไม่ได้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวโดยรวมซึ่งอัตราการเข้าพักตามรีสอร์ทต่างๆยังเยอะและไม่มีแนวโน้มในเรื่องของการยกเลิกการจองที่พักแต่อย่างใด สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการลงพื้นที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองความมั่นคงและในนามทีมแม่ฮ่องสอนพลัสพบว่ามีปัญหาที่ชุมชนได้สะท้อนออกมาจริงทั้งเรื่องปัญหาการขนส่งงอปัญหาด้านการจราจรที่ไม่เคารพกฎหมายการแต่งกายที่ไม่รัดกุมซึ่งในนามของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้มงวดตรวจตราและมีการดำเนินคดีตามกฎหมายตามลำดับขั้นตอนจากเบาไปหาหนักจากกรณีที่เกิดขึ้นถือว่าชุมชนได้สะท้อนปัญหาข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดการแก้ไขที่ถูกจุดซึ่งส่งผลที่ดีต่อการท่องเที่ยวปายให้มีมาตรฐานการท่องเอ ที่อยู่ที่ดีขึ้นในอนาคต ในส่วนกรณีโบสถ์ของชาวอิสราเอลนั้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ทางหน่วยงานความมั่นคงโดยพลตรีวิเศษเวโรจน์วิเศษศรี นายทหารฝ่ายเสนาธิการกองทัพบกรองหนส่งผู้ช่วยผอรมนปฏิบัติราชการแทนหนส่งผู้ช่วยผอรมน ได้เดินทางเข้ารับฟังปัญหาความเดือดร้อนที่มีการร้องเรียนผลกระทบที่เกิดจากนักท่องเที่ยวในอำเภอปายของงอผู้ประกอบการประชาชนในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและได้เดินทางไปตรวจสอบโบสถ์ระบุว่าเป็นที่ตั้งของการปฏิบัติศาสนกิจของชาวยิวจริง โดยจากการตรวจสอบโบสถ์ไม่พบว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายขณะที่ด้านผู้ดูแลโบสถ์และนักบวชยืนยันว่าเป็นที่ตั้งของการปฏิบัติศาสนกิจของชาวยิวเท่านั้นไม่ได้มีการจัดงานปาร์ตี้อย่างที่หลายคนเข้าใจ